ไปหน้าต้องต่อยร้อยสิบแปดแล้ว
เหลือสิบเก้า
ร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้า
วันนี้เท่าไหร่พี่
ร้อยสิบหก
อืมบีบไปเหรอ
เจ็ด
ร้อยสิบเจ็ด
บีบวะน้อง
อีก
บีบไปเยอะครับ
เจ็ดแปดโล
ครับเชิญเลยครับน้อง
ต่อยร้อยยี่สิบยังไม่เสียเปรียบเลยไอ้คิว บีบเยอะเกิน
แขน
นี่ต่อยได้ขนาดนี้เรียกว่าดีแล้ว
แขน
นึกว่าจะยืนได้ถึงถึงขนาดนี้
แขนยกไม่ขึ้น
ไม่เป็นไรน้องแขนยกไม่ขึ้นน้อง
ไม่รู้มันล้าพี่
อืมด้วยด้วยเวทไหมบีบมาแบบนี้แล้วทีต่อทียืดเยื้อไปแล้วอะไรเงี้ย ยกไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มอึดอัดแล้วเราเริ่มไล่หลังเขาแล้วเริ่มตามเขาแล้ว
ยกสี่
ยกสี่ใช่ไหม
เอ้ยใช่
ประมาณนั้นเนาะยกสี่
ต้นต้นยกสี่
อืมอืมพอใจผลงานตัวเองไหมวันนี้
ไม่เท่าไหร่
ยังไม่พอใจอืม
แต่ก็ถือว่าพอใจระดับระดับหนึ่งว่า
ในระดับหนึ่งกับพิกัดนี้อะเนาะ
ว่าผมผมว่าลดเยอะด้วย ตอนนี้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วสำหรับผม
อืมอืม โอเค ไฟต์หน้านี่ยืนยันนะร้อยสิบร้อยสิบเก้าเนาะ
แปดสิบเก้า
ร้อยสิบเก้าร้อยยี่
ขอสักร้อยสิบเก้า ครับร้อยยี่สิบไม่เสียเปรียบนะพี่เนาะ
ครับไม่เสียเปรียบ
อืมอืมอืม
ยกสองเราเหมือนว่าจะโดนเตะกระจับ โดนไหม
ใช่โดนโดนบ่อยครับโดนบ่อย
โดนไปโดนบ่อยอ่ะใช้คำว่าบ่อยอ่ะกี่ทีเนี่ย
เขาจะเตะขาฉันมาโดนเนี่ย
อ๋อคือก็เตะต่ำไปหน่อยว่าเนี่ยเตะกระจกนะอ๋อโดนกระจับอะนะ
ครับลูกครับดอกเนาะ
เตือนไม่ได้เลยลูกเตะ
ต้นยกสี่เป็นไงตอนแล้วเราเดินทางต้นเกมได้อะ
ก็เร่งไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
อ๋อเหรอ
พยายามเร่งตัวเองเร่งไม่ขึ้นรถเยอะ
แต่เราก็แทงได้นะต้นเกมคือทำท่าจะได้เชียร์ว่าเนี่ย
แต่แต่แต่พี่เขาเก่งครับพี่ฝีมือดี
อืม ครับน้องกับเงื่อนไขที่ต้องลดน้ำหนักเยอะเนี่ยไฟต์นี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะไม่เป็นไรแฟนมวยให้กำลังใจเยอะเลยไฟต์หน้า 119 เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะอ่ะพูดอะไรกับแฟนมวยนิดนึงครับน้อง
ครับขอโทษ FC นุ้ยสิบโมงมาทุกคนครับ วันนี้ทำเต็มที่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
สู้ต่อไปครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับผมคิวทองวันนี้ไม่สำเร็จครับพยายามเร่งแล้วครับแต่ว่าเร่งไม่ขึ้นนะครับเจ้าคิวทอง